ไปดูเรื่องภาษีตอบโต้ระหว่างสหรัฐกับอินเดียนะคะ ล่าสุดประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ค่ะเคาะออกมาแล้วนะคะ บอกว่าสหรัฐจะเก็บภาษีนำเข้าจากอินเดีย อัตรา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เริ่ม หนึ่ง สิงหาคมเป็นต้นไปนะคะ แล้วก็บอกว่าอินเดียมีเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับ ห้า ของโลก จะต้องเจอกับบทลงโทษที่ยังไม่ได้บอกรายละเอียดด้วยนะคะ เพราะว่าอินเดียเนี่ยซื้ออุปกรณ์ทางทหารจากรัสเซีย แล้วก็เป็นผู้ซื้อพลังงานรายใหญ่ที่สุดจากรัสเซียด้วย เนี่ยค่ะ ที่ทรัมป์โพสต์ไว้ใน Truth Social นะคะ บอกว่าแม้อินเดียจะเป็นมิตรประเทศของสหรัฐ แต่ช่วงหลายปีที่ผ่านมาสหรัฐกลับทำธุรกิจกับพวกเขาน้อยมาก เนื่องจากภาษีศุลกากรของพวกเขาสูงเกินไป และอยู่ในกลุ่มสูงสุดในโลกด้วยนะคะ รวมถึงมีอุปสรรคทางการค้าที่ไม่ใช่ตัวเงินที่เข้มงวด ก็บอกว่าทางอินเดียเนี่ยซื้ออุปกรณ์ทางทหารส่วนใหญ่จากรัสเซียเสมอ แล้วก็เป็นผู้ซื้อพลังงานรายใหญ่ที่สุดของรัสเซียร่วมกับจีนด้วย ดังนั้นก็เคาะออกมาแล้วนะคะ ว่าจะเรียกเก็บจากอินเดียเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เริ่ม หนึ่ง สิงหาคมค่ะ